สวัสดีครับปอบจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม โอ้ งามงาม ครับผม สวยไหมครับ FC เบิ่งกันเอาเองครับผม ว่าทาย
แล้วบ่ให้ดาวพ่อเป็นพี่น้องแล้วขี่ทีนะครับ
โอ้บ่แม่นเสียสร้างแล้วบ่กลับเหรอเมีย
ฮะ
นี่ครับพี่น้องครับก็ ระบบไฟครับ
เราถามระบบไฟติดมันมาเนี่ย
แมนครับเทระบบไฟครับย่ำแรง เทระบบไฟ
โอ้ครับผมระบบไฟสวยงาม
สวยงามประการใดครับพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามที่ว่านศรีสะเกษสามดาว สวยงามมากๆครับร้านน้องนี้ครับวันนี้ครับ
นี่ครับผม นั่งอยู่นี่นะ นี่ครับผม โอ้ สวยงามครับผม สวยงามเลยครับบานซุปตา มันก็ต้องแบบนี้ครับผมนี่ครับ นี่ครับ
ไอ้ตัวนี้จิ้มหรือเปล่า จิ้มหรือเปล่า ว่าอยู่ข้างล่างจิ้มหรือเปล่าไปจิ้มมาเลย
ฝั่งนี้ไม่ได้ต่อหรือปิดแล้วพี่ ปิดเหรอ
ยังไม่รู้ยังเช็คไม่ได้อยู่ดี
อ๋อ
ขาดออก เสียสองหลอดไม่ออกเสียสองหลอดก็ออกสองหลอดไม่เสียเทียบที่ใส่
บ่ สองหลอดนอกนั้นได้หมดแล้วนะ
เออเนี่ย
อยู่
สองหลอดก็ได้ สองหลอดนี่อาจจะไป ทอดที่ปีนอก ไปกินอีกเลยไปกินตัวนี้ตัวนี้ปีเบิ้งปีไหนปีเบิ้งน้องปีเบิ้ง
ฮะ
โอแมน
ปิดแล้วเหรอ
โอแมน แมน เดี๋ยวเอามาใส่กับตัวนี้ พี่กี่ไหน โอเคเปิดประโดดเดี๋ยวเขาแต่งที่หลังกินที่หลังกันเลย สองหลอดไม่ออก
สองหลอดยูรูได
เปิดข้างพี่ เปิดไปเลย
โอ้ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ก็ยังเหลือนิดๆน้อยๆก็เดี๋ยวก็จะไลน์ให้ดูครับ เดี๋ยวช่างเขาก็จะไลน์นะครับผม โอ้ด้านหน้าสวยจังครับ โอ้ โอเคครับผมตอนนี้ช่างก็ลองอยู่นะครับผม ส่วนใน ต้องปรับปรุงต้องไรนะครับแก้ไข แต่ภาพรวมๆนะครับสวยงามมากๆครับผม วันเดียวครับแน่นอนครับผมเสร็จรอบบ้าน แล้วก็ทางด้านในบ้านด้วยครับผม โอ้สุดยอดนี่แหละครับจังคุณภาพสวยงาม นี่ครับบ้านซุปตาบ้าน น้องอุ๋งอิ๋งตรงแบบนี้ครับผม ครับ
งามป่ะ ดีดิ ไหนไฟ ไหน ปูนไฟเนี่ย
ดีๆไม่มืดแล้วครับ <laughs> ดีๆ สว่างแล้วดีๆ
งามเลยเนาะ
งามงาม สวยเลย
เพราะสีตัดกับสีบัตรพอดีเลย ไป สบายหูสบายตา
สบายหูสบายตาแล้วทีนี้ โอเคครับผม
นะครับผมเนาะกับ
ก็เลือกเก็บรายละเอียดนิดๆน้อยๆนะครับผมจังก็จะมาแก้ไขนะครับพรุ่งนี้ น่าจะต่ออีกครับผม
มือแล้วพี่น้องได้บ่มือนะครับผมเพราะว่าที่จริง ตะวัน
อันนั้นที่ FC เห็นไม่ใช่หมอกนะครับ ไม่ใช่หมอกจากธรรมชาตินะครับ นั่นเป็นหมอก <laughs> ลมต้านของพ่อใหญ่ <laughs> ลมต้านพ่อใหญ่นะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วพ่อใหญ่ มื้อนี้ ก็ว่ากันใหม่พรุ่งนี้แล้วพ่อใหญ่ว่า ครับผม อันนี้เป็นหมอกที่พ่อใหญ่ทำขึ้นนะครับ ไม่ใช่หมอกธรรมชาตินะครับผม อ้าว ใกล้ครับ อุตส่าห์หนีมาข้างบ้านคนเดียวแล้วครับ ยังมาพ้อกันอีก หนีหนี <laughs> เดี๋ยวว่าเดินมาหลังบ้านคนเดียวเลยครับ <laughs> ไม่มีใคร ข้างหน้ากลองเต็มหมด ยังไปเจออีก <laughs> โอ้โห เอาครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม อย่ากดข้ามโฆษณาแล้วกันนะครับผม FC ที่น่ารักกับกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันนะครับผม กับช่องเล็กๆของลุงเดียร์ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็ฝากติดตามทีมหลังบ้านทุกคนด้วยนะครับผม เราก็อยู่กันสี่คนครับ วันนี้ก็มีมาเพิ่มเติมด้วยบ่าวอีสานอีกหนึ่งคน น้องก็น่ารักครับ นิสัยดีนะครับผม ดีๆไวๆ <laughs> สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ความเคลื่อนไหวนะครับหลังบ้าน แล้วก็ที่บ้านน้องว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับผม ส่วนหน้าบ้านก็ถ้าใครอยากดูอยากได้ก็ช่องทางมีเยอะนะครับผม ก็รับชมกันได้ครับทีมหน้าบ้านเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม